จะมาได้ยังไง บาดแผลเจ้า
คนเลวรู้จักเป็นห่วงข้าเหรอ แต่ว่าจะร่วมเป็นร่วมตายกัน
เจ้าพูดที่นี่ได้ยังไง
เพอเจ้อ หากไม่ตามพวกเขามาจะเจอเจ้าเหรอ ข้าไม่รู้ว่าคลังยุทธอยู่ที่ใด
ปิ่นนั่น
เจ้าเป็นหมูโง่เหรอข้ารู้ว่าตนเองจะต้องแกล้งตาย จะให้นำปิ่นติดตัวเผชิญอันตรายได้ยังไง หากไม่ให้เจ้าแล้วจะให้ผู้ใด
ที่แท้กุญแจคลังยุทธ อยู่บนศีรษะข้ามาตลอดเลย
ใช่ ท่านพ่อท่านแม่รู้ว่าต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จึงแปลงรูปลักษณ์มัน หน้าขันที่คนหุบเขาผีขุดคุ้ยทุกซอกทุกมุมในบ้านข้าแต่ก็ไม่เจอ ไม่รู้เลยว่ามันอยู่บนศีรษะของข้า
หากข้าไม่นำปิ่นปักผมมาด้วย ไม่ใช่ว่าเราต้องตายไปโง่ๆอย่างนั้นเหรอ
เจ้ามาเพื่อพลีชีพ ต้องนำมันมาด้วยแน่ เจ้ามันเลวเต่าโง่ไม่รู้จักคิด หากไม่ใช่เพราะเจ้าตัวประหลาดเท่าช่วยไว้
พวกไร้ประโยชน์ ทำแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้โง่เง่ายิ่งนัก
ท่านเย่ไม่ได้ขอรับจือซูบอกว่าห้าม
เจ้าจะเข้าใจอะไร
ท่านกำลังทำร้ายเขา พวกเขาร่วมเป็นร่วมตายกันมาหากคุณชายวันรู้ว่าประมุขโจรไม่รอดแล้ว
หุบปากอีกาของเจ้าซะ ใครจะไม่รอด ข้ายังไม่ตาย ไม่อนุญาตให้ใครตายก่อน
เคยคิดหรือไม่ถ้าข้ารู้แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ทำไมล่ะจะไม่กลัวตายแล้วข้ากลัวเหรอ เฮ้ย